เชยาสนาคตาพุทธเจตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทโยพุทธาธวีสตินายกาสาะเพปติทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราศี เสปติธิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจะเนสังโคปติธิโตไมหังอุเรสาภะคุณากโรหทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจะทาคีเนโกนทานโยปิติภาคัสมิงโมคนลานจะวามเก ทากิเนสาวะเนไมหังอาสุงอานันทาราหุโลมกาศสะโปจะมหานาโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปีติภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกรโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคโวกุมารกาศสะโป เทโรมาเหสีจิตวัตโกโซไมหังวัฒเนนิจังปติทาคุณากาโรปุนโนังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติรกามมมาเสสาสีติมหาเทราวิชิตา ชินาสาวกานีเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชรันตาศีลเตเชนังขมังเคสุสันทิตารตาังปุระโตนาสีทากิเนเมตาสุตตักังทัชคังปัจชะโตนาสีว่าเมอังคุลิมาละกังขันธโมร ระปริตตัญจะอาตานาติยสุตตาคังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปาการสันธิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตาปาการละกาตาวาตาปิตาธิสัญชาตาพาหิราชาตุปาทวานาเสสาวินยังยันตุอนันต ตชินาเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทธาสัมพุทธปัญเจเรชินาปัญจระมาชัมหิวิหารัตั้งมหิตาเลสะาาปารนณตุมังสาเพเตมหาปุริสาสะาอิเจวามันโตสุขุโตสุรโกชินานุภาเวนชิตุปา ทโวธรรมานุภาเวนชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนชิตันตรยโยสธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินาปัญชเรติ